สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะ ผมพ่อคิวพาชิมครับ วันนี้จะพามาชิมนี่ฮะแกงขี้เหล็กครับผมง่ายๆเลยวันนี้เป็นแกงขี้เหล็กใส่ปลาย่างครับผม ก็ ทำกินเองครับ จะ กิน ง่ายๆกันเนาะเป็นแกงขี้เหล็กแซ่บๆเลย เนี่ยมีแคบหมูมานิดหน่อย เป็นขี้เหล็กปลาย่างครับ แล้วก็ปลากระป๋องด้วยปลากระป๋อง เดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่าครับ น่าอร่อยมาก เสียดายไม่มีขนมจีนนะ กินกับขนมจีนก็อร่อยมากครับแกงขี้เหล็ก กินแกงขี้เหล็กให้อร่อยก็ต้อง ราดแบบเจิงๆแบบนี้ครับอร่อยมาก อร่อยมาก สุดยอดครับผม แกงขี้เหล็กบ้านๆเผ็ดๆแบบนี้อร่อยมากๆครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆนะฮะที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมพ่อคิวครับผมวันนี้พ่อคิวลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ